มาที่ละครเล่ห์มยุราคืนนี้หลังจากที่ทั้งอูและอลิสรู้ความจริงว่าเป็นพี่น้องกัน ทั้งคู่ก็สนิทสนมกันมากขึ้น แต่ความสนิทของผู้หญิงก็มีเรื่องอีกจนได้ค่ะ เมื่อต่างคนต่างขี้น้อยใจคิดเล็กคิดน้อยแม่รักคนนั้นมากกว่าคนนี้มากกว่า โอ้โห มีพี่น้องแล้วยังน้อยใจกันไม่จบนะคะ โดยเฉพาะอุที่ออกอาการห่วงแม่แบบสุดๆฮาน่ายังแอบขำกับตัวละครนี้เหมือนกันค่ะ
ฉันมาก่อนน่ะ มันก็เป็น feel อะพี่น้องที่แบบเราไม่ได้โตมาด้วยกันเนาะพอพอเราเหมือนแบบถูกแย่งความรักอะน้องเพิ่งเข้ามาทำไมต้องทำให้แต่น้อง
พี่ก็ต้องเข้าใจว่าน้องไม่ได้อยู่กับแม่มานาน ไม่ได้อยู่ตั้งแต่เด็กพี่ก็ต้องเสียสละ
อืม มันก็ขำดีนะแต่ว่าเราก็ถามเหตุผลของพี่หนึ่งพี่หนึ่งก็บอกว่าเอาถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริงอะมันมีนะ คือแบบมันมันมีพี่น้องที่แบบว่า พอมาโดนแย่งความรักเขาก็จะแบบเกิดการอิจฉาอย่างอยู่แล้ว ต่อให้ไม่โดนแย่งบางทีก็อิจฉากันก็มีอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมันก็คือชีวิตจริง
คืนนี้มาชมกันต่อพี่น้องร่วมมือกันหาคนร้ายตัวจริง ที่ปั่นเรื่องทั้งหมดให้ลุกลามใหญ่โต คุณผู้ชมสงสัยใคร คืนนี้มีเฉลยค่ะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ